สวัสดีค่ะ ตู้อบไฟฟ้านะคะ แบบใช้ได้สามระบบค่ะ ระบบหนึ่งก็คือ พลังงานแสงอาทิตย์ ระบบที่สองคือ ตัวฮีเตอร์ทำความร้อนนะคะ ลมร้อน ตัวที่สามคือหลอดไฟนะคะ ค่ะ นำส่งสกลนครนะคะ สกลนครสั่งไปแล้วสิบตู้นะคะ สั่งเพิ่มอีกสิบตู้ค่ะ และมีอำเภออื่นอีกที่สั่งเพิ่มนะคะ
จับหลังไว้
เอา
ไอ้โอเค
เอาเอาเทปมาพันหน่อยดิ ช่างเอาเทปให้หน่อยดิ เดี๋ยวมันคว่ำ
วันนั้นผมเอาเทปพันตัวน้อยไปแน่นดีว่ะ
เออเดี๋ยวมันคว่ำ
อยู่ตึ๊บเลย
เทปใส่เราอ่ะ
ส่ง ขนส่งนะคะ
ก็เอา
ขนส่งมารับที่โรงงานเลยค่ะ
เอาเอาตู้นี้เข้ากันได้
เอาเข้าริมนี่ก่อนก็ได้
นี่นะคะ รถขนส่งค่ะ มารับที่บริษัทเลยค่ะ
อามาล้างตู้เหรอ?